สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
ค่ะ
ลุงก็จะไปวังเยี่ยม เอ้าดูหน้าลุงก่อนนะคะ
เหมือนเดิมค่ะ
นานนะคะ แจ่มใสนะคะ นะ
ไปวังเยี่ยมอีกแล้วอาบน้ำแล้วก็จะไปเนาะเพราะว่ามาจากวังเยี่ยม
เพราะว่าสามวันแล้วลุงยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ
ไม่ได้อาบน้ำ
ลุงต้องมาอาบน้ำอยู่ที่บ้านีนะคะ
ค่ะคุณนาร นะคะคือบวกนะคะขอบคุณค่ะคุณประยูนทองเทียนชัยเนาะขอบคุณค่ะคุณยายแดงขอบคุณนะคะ
เนาะ
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วนี่นะคะลุงก็ไหว้
ขึ้นรถแล้วนะคะขึ้นรถแล้วนะคะ
องค์ปู่ ที่ด่านพระพรหมสีหน้านะคะ แล้วก็จะขึ้นรถแล้วเนี่ย
อ่า
ลุงก็จะออกเดินทางไปวังเยี่ยมแล้วนะคุณ
เดินทางไปวังเยี่ยมแล้วนะคะ
นาทีรอลุงอยู่ที่บ้านปู่อ๋อ มาลุงไปแล้ว
ฝากฝากจูบไปให้พ่อฟื้นหน่อยเด้อลุง
เดินทางปลอดภัยนะ
ลุงลุงลุง ฝาก ไปหาพ่อฟื้นหน่อย
โอ้รับแล้วทันทีใส่กระเป๋าเลยนะคะ
ใส่กระเป๋าไปเลยนะคะ
อย่าทำหล่นนะคะ
โอ้ดีใจ
โอ้
ใส่กระเป๋าไปเรียบร้อยแล้วนะคะบ๊ายบาย
นอนหนาวอีกแล้ว
รับมุก
รับมุกทันเนาะโอ้ย
อ๋อลุงเรานี่น่ารักรับมุกทันเลยนะคะ ใส่กระเป๋าปุ๊บปั๊บเลยนะคะ
ใส่กระเป๋าเรียบร้อยเลยนะคะ
ลืมเด้อช่วยกันไลค์หน่อยเด้อ ครับผม
จ้า
อย่าลืม
พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ใคร ว่างก็ไปช่วยกัน
อย่าลืมเอาออกจากกระเป๋าให้พ่อฟื้นเด้อ
ไปถึงแล้วอย่าลืมนะลุง รูดซิปด้วยลุง
อย่าลืมเด้อลุงเด้อเอาไปให้พ่อฟื้นเด้อ
ร้อย
รูดซิปเรียบร้อยแล้วลุงบอกว่า
อย่าอย่านั่งเต็งร้อยจูบเลยเด้อ
ฝากรอยจูบไปให้พ่อ
ฝากจูบ ก็ป้าแตนก็เตือนเรื่อยๆนะคะ
เอาเอาจะหน่อยได้ฝากจูบใส่ซองตัวนี้
อ้าวป้า
นะไปฝากไปฝาก
ป้าจบเอาป้าเอาหลบ
เอา ใส่กระเป๋าแล้ว
ป้าเชิญให้พ่อ
ไปแล้วนะคะ
อ่าโชคดีโชคดีค่ะเดินทางปลอดภัย
โอ้
เอาแม่โทรนาก็ไปอีกคน
มีแห้งค่ะมีแห้ง นะคะ
กำลังใจให้ลุง
ก็ อยู่กับลูกกับหลานเขาก็มีความสุขนะคะ เขาอยู่ตรงนั้น เขาบอกว่าเขาโทรมาตอนดึกๆว่าสบายใจนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอ อ ก็คือวังไง
อันนี้ไลฟ์สดหรือถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปด้วย
ถ่ายคลิป
ไลฟ์ด้วยค่ะไลฟ์ด้วย
ค่ะ
ไลฟ์สด
ค่ะไลฟ์ด้วย
ถ่ายทั้งถ่าย
ถ่ายคลิป
พูดไม่ได้สักอย่าง
ลุงก็ไม่ต้องพูด
อ่า bye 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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนะคะ
นี้ เดินทางปลอดภัยค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ รักลุงป้าแตนนะคะ
ส่งกำลังใจไปกับลุงป้า
ก็ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ โอ้โห <laughs> โอ้จะจะเงื้อจะแงสละมัง
ค่อยไปแกงอันนั่นในเด้อกินอยู่บ่แกงผักชะอมแกงผักหวาน
ใช่ กินนั่นแล้วแกงแกงหมดเลย นะ จ้า ก็สิบเจ็ดท่านนะคะ โอ้โห ดีใจนะคะ ยูทูบเบอร์เรามีความสุข
ไหนไหนไหนแสดงให้ดูเมื่อกี้ทำจูบยังไงฟังลุงพลไป
อ๋อเหรอใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะเออก็
อืม ไม่ทำท่ายังไงอ่ะทำท่ายังไงอ่ะ
ทำอย่างนี้นะคะ
อืม
ส่งจูบเนาะ ก็ แล้วก็ฝากไปเลยนะคะ <laughs> ลุงพลก็กำมับแล้วก็ใส่กระเป๋ารูดชิปเลย
อืม
ก็สบายนะคะ เราก็มีความสุขนะคะ <laughs> กับลูกๆหลานๆยูทูบเบอร์ทุกคนเฮฮากัน โอ้โห มีความสุขค่ะ ถ้า
พรุ่งนี้เช้าลุงมาครับผม
จ้า ก็ไม่เป็นไรเนาะ ทำงานก็คือทำงานนะคะ เราก็อยู่เฝ้าหน้าบ้านนี่แหละเนาะ เสือ ก็นอนดึกๆนะเสือ
สวัสดีพี่อรทัย
มีผู้ชายอยู่คนเดียวนะ
พรุ่งนี้เช้า
ที่อยู่หน้าบ้านหรือว่าให้เสือมากางเต็นท์นอนตรงนี้บ่
ไม่ต้อง
<laughs> ก็เน่งก็ส่องดูอยู่ตลอดนะคะ คุณเน่งก็ฟังนะคะ หูฟังนะคะ อะไร อะไร อะไรอีก โอ้ ลุงแหวงนะคะ คุณแสวง แสวงคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณแสวงสู่บ้านกกอกนะคะ จ้าคนนี้ก็น่ารัก
มาเหิงมาเหิงพี่แดง
ผมมาวันนี้แหละครับเพิ่งมาถึง
นะคะ อืม
เจ้าครบปีละบ่
โอ้โอ้แสวงเข้าไปลูกเข้าไป
เนี่ยทะเบียนบ้านครบปีละวะพี่แบงค์โอ้คือดีเร็วแท้
ก็ ก็คือพรุ่งนี้ตั้งใจมาเลือกผู้ใหญ่บ้านว่าอย่างนั้นหรือว่ายังไงครับ
ผมมาทำบุญพรุ่งนี้เห็นบอกมีงานบุญ
อ๋อตั้งใจมาทำบุญอ๋อ
อะไรอะไรทำได้ก็ทำอะไรช่วยได้ก็ช่วย
ช่วย ร่วมกันทอดผ้าป่านะครับ
ชีวิตงานบุญ
ตั้งขอนแก่นใช่ไหมอยู่ตั้งขอนแก่น ขอนแก่น อ่าอุตส่าห์เดินทางมาอ่ะนี่นะฮะเลขบัญชีวัดนะทุกคนอ่ะ
นะ
โอ้นี่ด้วย
จดนะฮะจดหรือแคปหน้าจอได้เลยนะผม
จด อาหารมานี่หน่อยหนึ่ง
นี่นะคะ
นี่ค่ะหันมานี่หน่อยหนึ่งค่ะ
ลุงแหวงมาร่วมทำบุญพรุ่งนี้นะคะ
ลุงแหวงลุงแหวงบัญชีวัดจ้า
พรุ่งนี้จะไปทอดผ้าป่าที่วัดภูคำช้า
อาจ้าจ้าอุ้ยอุ้ยอ่ะตรงตรง
อย่าไวอย่าไวช้าช้า
ตรงตรงค่ะแคปได้เลยนะคะ
นะครับ
เอานิ้วมือบังตัวนังเออตัวเลขหนึ่งตัวนะคะแช่แช่ก่อนนะคะ
อ่าแช่ไว้แช่ไว้ก่อนแช่ไว้ แช่ไว้แป๊บหนึ่งแช่ไว้แป๊บหนึ่ง
เขาบอกว่าจะแคปนะคะ ลุงแหวง
อ่าทุกคนแคปนะแคปแคปแคปแค
แคปได้ไหมคะ
ป
แคปไว้นะคะ เอฟ ซี ทันไหมคะ
จ้า
แคปแคปแคป
ก็มาทางนี้หน่อยลุงแหวง
มาเอามาทั้งที่เลย
คนรูปหล่อค่ะ เออ เขาจะแคปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรงจ้า
โฆษณางานบุญ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
โฆษณางานบุญนี่ไม่บาปใช่ไหมครับเนี่ย
ได้แล้วค่ะ โอ้คนบุญก็ได้บุญนะคะ
บอกบุญเราก็ได้บุญไปด้วยค่ะ
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งช่องเสือพาไปหกร้อยท่านอ่ะแคปนะฮะแคปแคปแคปนะฮะ
เนาะ ได้แล้วนะคะ
ของไม่ได้นะคะหนึ่ง
ได้แล้วเนาะก็กลับบ้านนะคะ ที่นี้ก็จะกลับบ้านนะคะ กลับร้านนะคะ ไปอยู่วังกกกอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวังกกกอกนะคะ บริเวณหน้าบ้านลุงพลนี้ จะตั้งชื่อว่าวังกกกอกนะคะ <coughs> ลุงก็อยู่ไม่ได้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ ดูหน้าบ้านลุงพลก่อนนะคะ ก็จะได้อ่านเม้นต์เนาะ ก็ นี่ค่ะ เปิดไฟก่อนนะคะ ก็จะไปเปิดอันนี้ก่อนนะคะ ทำไมมืดแท้ทีน โอ้เนาะ เจ้าต้องได้ล้างหม้อแล้ว เออล้างเอาหมอเอาเอาซ่อน เป็นอย่างคือไฟรุดบ่ ไฟรุดไฟรุดมันบ่ออก
เอาน้ำมันนี่แกงก็ได้บ่
เอาน้ำนั่นแล้วแกง อ้าว ไฟตัวใดรุดอีกบ้านี่ ก็ มีไฟอะไรหลุดบ้าง นะคะ โอ้ย เห็นแล้วบัดนี้กับไฟก็เห็นเด้อ อ้าว นะคะแม่ถิ่นก็มาทำกับข้าวนะคะ ก็มีเกลือมีอะไรอยู่ตรงนี้เด้อ หาเอาเด้อโอ้มันแก้วนี่ อืม โคกเค้กก็หาเอานะคะ เนาะ โอ้ยร้อน นะคะ ก็ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็มีชุดสวยๆนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ